หรือผู้นำเชียร์ รอบที่หนึ่ง ของคณะสีเหลืองสีแดงและสีม่วงขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอ้ายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอ้ายเอง ขอฝากเสียงเพลง กล่อมแดนทุ่ง ลุย
<laughs>
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จับจองกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ฝันหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเดท้องฟ้าคิดฮอดบ้านนา นอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทยายไปบ่ได้ไว้วัน อยู่บ้านนาป่าดอนเลือดฟังเพลงบ่ได้เกรงผีพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวน้องใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงเป็นเดียว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวดวงดาวเลี้ยวยังเปลี่ยวใจ ตัวเอง ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊ก กระเทยกลางกรุงเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอ้ายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอ้ายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุย เจอเมืองกรุงจังไรเมื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับมานาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้า เป็นเทวัน นานๆไปหัวใจฉันคงแลกรัน ไม่มีใครใดก็ฝังใจยึดมัน ไม่มีใครใดก็ฝังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่ง ลุย พอทราบอายุคนตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวดังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจนน่า โอ้แม่มาเรือตังและน้องเอ๋ยถ้ามันเอามาตอนสามสิบ ขอแม่แค่สองหยิบ สามสิบมาดูสิยังสวย
แข็งแข็งเลยแข็งแข็งเลย จริตเริ่มแบบเช็ดเหงื่อ มีลูกเล่นเยอะ
โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม เรื่องลืองามชื่อเสียง
ไม่ไหว
ของไทย ชาติทั่วบ้านเป็น
แข็งกว่านี้ก็ดีนะลูก
ไทย วิชาการก้าวไกลสู่สากล ท้องฟ้า อากาศที่สดใส มองสะบัดในหัวใจไปทุกคน มีใจว่าอัตลักษณ์ของทุกคน เตรียมรู้คุณธรรมนำวิชา สู่วิชา
จบลงไปแล้วนะครับในรอบที่หนึ่ง ของสามคณะสีนะครับ สีเหลืองสีแดงและสีม่วงนะครับ สุดยอดทั้งสามสีเลยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้ทั้งสามคณะสีครับ ไม่มีสีไหนยอมสีไหนเลยนะครับมาแบบ จัดเต็มทั้ง อุปกรณ์ prop และก็โชว์นะครับ นี่คือ การแสดงออกซึ่ง ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์นะครับในแต่ละคณะสีนะครับซึ่งได้รังสรรค์โชว์นะครับ โดย ก็มีหัวข้อกำหนดอยู่สามเพลงนะครับเวลาเจ็ดนาทีด้วยกันนะครับ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็ทำงานอย่างเข้มข้นนะครับละไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยตอนนี้